สิ้นสุดการรอคอยนะครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ ฟิลเตอร์ NiSi นะครับที่เป็นชุด Professional Kit สำหรับกล้องในตระกูล x100 Series นะครับใครหลายๆคนที่ เคยเห็นนะครับว่า NiSi เนี่ยเคยออกฟิลเตอร์ที่เป็นชุด Professional Kit แบบนี้ หรือเป็นชุด Starter Kit ที่เป็น holder และฟิลเตอร์แผ่นแบบนี้ให้กับ Ricoh GR นะครับเราที่ใช้ Fuji X100 เราก็รู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจว่าเฮ้ยเราก็อยากได้งั้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ NiSi ได้ จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมา unbox กันนะครับ ชุดที่ผมได้มานะครับ เขียนหน้ากล่องเลยนะครับว่าเป็น Filter System for Fujifilm X100 Series นะครับ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่สุดนะครับ เป็น Professional Kit เรามาดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง มาเปิดดูข้างในกันดีกว่าครับ ข้างในก็จะมี เป็นหน้าตากระเป๋าแบบนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้มีกระเป๋าใบเดียว นะครับ แต่ในกระเป๋าใบเดียวนี้มีอะไรบ้าง เปิดออกมา ในกระเป๋าก็จะมี holder แล้วก็มีฟิลเตอร์ทั้งหมด 4 แผ่น นะครับ ฟิลเตอร์ทั้งหมด 4 แผ่น กระเป๋าเป็นแบบนี้นะครับ พอดีนะครับ เล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลย นะฮะ ในตัวฟิลเตอร์ที่ได้มามีอะไรบ้างนะครับ ตัวที่1นะครับก็จะเป็น HD Polarized แล้วก็คือ PL นั่นเองนะครับ แต่มาในรูปแบบที่เป็นแผ่นแบบนี้ นะครับ เป็นแผ่นแบบนี้ นะตัวต่อมานะครับเป็น ND นะครับ ND8 3 stop อันนี้จะเป็นแผ่นยาว เป็นแผ่นยาว ตัวต่อมานะอันนี้จะเป็น Medium นะครับ Graduate ND8 นะครับ ก็เป็น3 stop เหมือนกัน เป็นฟิลเตอร์ครึ่งซีกแบบนี้นะเป็น Medium ตัวสุดท้ายนะครับในชุดนี้ ก็จะเป็น Natural Night นะอันนี้ไว้ถ่าย Cityscape นะ Cityscape มา Holder นะครับ Holder ถูกออกแบบมานะครับสำหรับ Fujifilm X100 Series ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ แค่ถอดวงแหวนนี้ออก แล้วก็ใส่นี่เข้าไป นะ มันจะเป็น 2 ชั้นนะครับ มันสามารถหมุนได้นะครับ สามารถหมุนได้ แล้วก็ holder ใส่ฟิลเตอร์ได้ครั้งละ 2 แผ่น นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้ หมุนได้นะครับ ถ้าเราใส่เป็นตัว Graduate ND นะครับเราก็จะหมุนปรับองศา ของท้องฟ้าหรือว่ากลับบนลงล่างได้นะครับแล้วก็ในตัวของ PL เหมือนกันนะครับ PL พอเสียบเข้าไปแล้วหมุนเนี่ยมันก็จะกลายเป็น CPL ที่ปรับหมุน นะครับตัดแสงสะท้อนทำให้ท้องฟ้าสีเข้มนะครับเหมือน CPL ปกตินะครับแต่แค่มันเป็นแผ่นแล้วก็มาหมุนที่ holder นี้เอานะครับ มันเป็นชุดที่ผมรู้สึกว่าประกอบเข้าไปแล้วกล้องดูเท่ปกติที่เรารอคอยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้องตัว x100 นะครับซีรีส์เนี่ยมันตัวเล็กนะครับถ้าเราจะใช้ฟิลเตอร์ในการถ่ายภาพ landscape เนี่ย ปกติจะมีแต่ไซส์ใหญ่ซึ่งมันใหญ่เถอะทะเกินกว่ากล้องนะที่มีอยู่นะครับสำหรับชุดนี้ผมว่าน่ารักมากนะครับน่ารักเข้ากับตัวกล้องนะครับคือดูไฮเทคนะครับแล้วก็ทำให้เราถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ได้สมบูรณ์แบบนะครับ ทีนี้เราไปดูรูปที่ผมถ่ายมานะครับว่าในฟิลเตอร์แต่ละตัวที่ผมถ่ายมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณสมบัตินะครับของฟิลเตอร์เซตนี้นะครับในส่วนของ PL นะครับแล้วก็ Graduate นะครับแล้วก็ ND นะครับมันจะติดมาเจนต้าเล็กน้อยนะครับถ้าใครที่ถ่ายเป็น RAW ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับคุณก็ไปปรับแก้ไข white balance ใน RAW แค่นิดเดียวนะครับแต่สำหรับคนที่ถ่ายเป็น JPEG นะครับตอนที่คุณตั้ง white balance ให้ shift ไปทางสีเขียวสัก 2-3 ขีดเนี่ยก็จะกลับมาเป็นภาพสีปกติแล้วนะครับผมและในส่วนของ Natural Night โดยปกติผมชอบใช้กับ white balance แบบ auto นะครับไม่แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับมันจะให้สีเวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยดูสดใสขึ้นเพราะมันจะตัดแสงสีเหลืองที่ทำให้ขมุกขมัวอย่างกลับมาสดใสแล้วก็แสงสว่างของตึกเนี่ย ดูสวยงาม ตัวผมเองเนี่ยพอได้ใช้ฟิลเตอร์เซตนี้คู่กับ x100v แล้วผมเรียกว่าหลงรักเลยดีกว่านะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับว่า จะชอบอย่างที่ผมชอบหรือเปล่าไม่ลองไม่รู้นะครับ